สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องป้องปาย <laughs> ทุกผู้ทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็ บรรยากาศของมื้อวันอาสาฬหบูชาค่ะพี่น้อง เบิ่ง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 ฝนตกค่ะ คลิปมื้อนี้แม่ขาวมาเปิดโตกับ สายฝนให้มันเย็นชื่นฉ่ำไปทุกกันทั่วทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ แม่ขาวให้เบิ่ง อันนี้ถ่ายจากเครื่องบ้านเด้อค่ะ แม่ขาวตื่นมาแต่เช้ามาเตรียมโตเตรียมนึ่งข้าว เฮ็ดแนวกิน เตรียมของไปวัดค่ะ ไปทำบุญ จ้ะ บัดนี้ฝนก็ตกแม่พี่น้อง ตกแฮงๆเลยเนี่ยเทลงเทลง จ้ะ ตกอย่างงามเลยค่ะ แต่ว่าวัดก็อยู่บ่ไกลดอก เนี่ยอยู่ข้างบ้านแม่ขาวนี่ดอกย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอด แต่ว่าตอนนี้แม่ขาวก็เตรียมสิ่งเตรียมของที่สิไปวัดไว้แล้วล่ะ กำลังสิย่างไปพอดีกับฝนเทลงมาเนี่ย ก็เลยสิรอให้ฝนหยุดจักหน้อยหนึ่งซะก่อนจั่งค่อยสิไป <laughs> บวบก็กำลังเป็นดอกเพิ่มขึ้นอีกเหลืองเต็มเลยพี่น้องมึง หน่วยแก่หน่วยอ่อนก็หลายเด้อจ้ะ หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เป็นบวบหอมมันแล้วจ้ะ อันนี้ปลูกแค่เดียวเด้อค่ะพี่น้อง มีอยู่กอเดียวอะนะแต่ว่ามันก็ขยายมันก็งามอ่ะ อย่างงามเลยพุ่นน่ะหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ จริงๆแม่ขาวว่าสิปลูกบวบเหลี่ยมเด้ เป็นบวบหอมมันเห็นในซองมันหน่วยใหญ่แม่ขาวก็เลยเอามาถึงมาปลูกแล้วมันก็ใหญ่อีหลี กินแซ่บพร้อม <laughs> ฝนเริ่มซาแล้วค่ะพี่น้อง ฝนเริ่มค่อยลงค่อยลงแล้ว เดี๋ยว แม่ขาวไป เตรียมของไปวัดกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ